กะหญ้า เก็บผักกะหญ้าปลูกเอง ปลูกเอง เก็บกินเองเนาะ นี่ของเราเอง มีทั่วทิศทั่วแดน ผักกาดแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ผักเขียวมั้งนะ โอเคนะคะ โอ้ นี่ไม่ตัดเลย ไม่ตัดเลย ประมาณนี้นะ ผักกาด กระเจี๊ยบ แตง อันนี้น่าจะบวบ บวบเนาะ จ๋า มาเยี่ยว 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 <laughs> อย่าตี อย่าตี ญาติหนึ่งตรงนี้ นี่ผักกาด ผักกาด
จ้า
ผักกาด
จ้า
ผักกาด เนี่ย ใครรดน้ำ วารดน้ำใช่ไหม เจ้ากัน คะน้า โอเค ผักคะน้า เดี๋ยวไปต่อจิ๊กซอว์ เดี๋ยวค่อยไปต่อเนาะ เดี๋ยวค่อยต่อเนาะ ย่าเหม็น เหม็นอะไรก็ไม่รู้ทุกท่านค่ะ สวัสดีเด้อ มาในบ้านเด้อทุกท่าน นี่แหละมาเด้อ นี่ เห็นไหม สวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ย ดอกกวาว ดอกอะไร เขาเรียกดอกอะไรนี่ สวยสวย
สวย
สวยจังเลย สวยมากๆ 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 สวยที่สุด สวยในซอย เดี๋ยวไปตัดเตไม่เอา อย่าไปเด็ด อย่าหายตีเลย อย่าหายตีชินวาเลย จ้า เดี๋ยวย่าหายจะตีหนู ป๊อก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  ไม่เอาเนาะ เอา ดื้อ
ดื้อ
ว่าดื้อ <laughs> บ๊ายบาย ทำไมบ๊ายบายล่ะ อย่าเพิ่งเปิดคลิปบ๊ายบายได้ไง บ๊ายบายได้ไง ยังไม่เปิด ยังไม่นู่นเลยอ่ะ ตูดหมุน หมุนกล้องนะ สวยไหมคะ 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 มีแต่ละสีเนาะ สีม่วง สีม่วง สีส้ม สีอะไร สีบานเย็นเนาะ สีบานเย็น สีส้ม มีทั้งสองสามสี สามสีเนาะ ประมาณนั้น นู่น โอ้ มีตัวผึ้งด้วย มีผึ้งมาเกาะด้วย มาเกาะกินน้ำหวาน มาดูดกินน้ำหวานนะคะ สวนละ ตามย่าเข้าสวนมาเล่นละ มาเล่นในสวนละ นู่นนู่นนู่น ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ มะเขือเทศ ตะไคร้ ระวังหนูเหยียบนะ เหยียบไม่เอานะ เหยียบนะ เหยียบนะ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ต้นผักชีขมเนี่ย สวยมากนะ ผักปังค่ะ ผักปัง ผักปังค่ะ ผักปัง เล่นหายไป ของเล่นหายหาย ไม่รู้ว่าหายไปไหนไปตามหากัน ตามหาก่อน ไปเลย ค่อยๆเดินหายตรงไหนเนาะ หายตรงไหนเนาะ เจ้า ตรงไหนเนาะ มีไหมเอ่ย
โอ้ย
มีไหมโอ่ย มีไหมเอ่ย มีกี่ตัวเอ่ย ทำไมเหรียญตกเลี่ยราดเอ่ยไม่มี ไม่มีโบเบ โบเบ
เ
โบเบไม่มี
ปี
ไม่มีมหกรรมเก็บเหรียญใส่ออมสิน ใส่กระปุก เยอะแยะ เยอะแยะตรงไหนเอ่ย มีไหมเจอไหมอ๋อยังไม่หมดยังไม่หมดอยู่ข้างหลังหนูอ่ะ เอ้ยนั่นไงนั่นไงเนี่ยหนูนั่งนะหนูนั่งทับอ่ะอันไหน นั่นไงหมดหรือยัง หมดแล้วหมดยังหมดแล้วโอ้ปิดเลยโอ้นี่อีกนี่อีก นี่อีก เร็ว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 อ่ะเก็บตรงนี้อีกอ่ะเก็บให้หมด หมดยังคะ หมดแล้วโอ้มีอีกมีอีกเก็บแล้วหมดเกลี้ยงเก่งมากเก่งมากมากปิดเลยปิดปิด เอาไปไว้ตรงไหนเอาไปไว้ให้สูงสูงนะคะ เอาไว้ไปเก็บไว้สูงสูงนะคะขอบคุณค่ะ
บาย
เออ bye bye โอเค bye bye ปิดคลิปละ bye bye ละโอเค อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะสามสี่ห้า อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะสามสี่ห้านั่นไง สนุกมากใช่ไหมสนุกไหม หัวเราะหัวเราะ หัวเราะอย่างใหญ่เลยเอาหัวเยาะเย้ยโอ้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 เอาโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวอยากเก็บโอ้อะไรอ่ะโอ้เอโอเอ โอเอเอเดี๋ยวเอาไปเนาะ นั่นเดี๋ยวไปเอาเลยเจอของเล่นละเอาเลย อันหนึ่งหนึ่งอันนุ่ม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  เฮ้ยเนาะ นุ่นนุ่นนุ่นอันนุ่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 น อันนุ่นนุ่นนุ่น เอออ่ะกระโดดไหนอะไรของเล่น กิฟต์สอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 อ่ะทีทีทีอะไรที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 